นี่คือกลียุคใช่หรือไม่ กลียุคจะเริ่มเมื่อไหร่ เศรษฐกิจฝืดเคืองผู้คนมีความเห็นขัดแย้งโรคระบาดรุมเร้านี่คือกลียุคใช่หรือไม่ สวัสดีครับกราฟครับกับใครไม่เชื่อกูเชื่อครับ EP นี้นะครับเป็น EP พิเศษเป็น EP ที่กราฟอยากจะให้ทุกคนฟังและถ้าฟังแล้วเห็นว่าเป็นประโยชน์โปรดแชร์ครับวันนี้กราฟจะมาคุยเรื่องกลียุค ก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องกลียุคนะครับกราฟจะเท้าความนิดนึงนะครับจะให้ทุกท่านได้เข้าใจคำว่ายุคนะครับตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์หรือฮินดูนะครับได้แบ่งยุคต่างๆของโลกมนุษย์เนี่ยไว้4ยุคนะครับยุคแรกเลยก็คือกริดายุคกริดายุคก็คือยุคที่มีความดี4ส่วนเป็นยุคที่จิตใจมนุษย์รุ่งเรืองสุดงดงามสุดสมบูรณ์สุดนะครับผู้คนมีจิตใจโอบอ้อมอารีมีศีลธรรมนะครับยุคที่2คือทวาบรยุคยุคที่ผู้คนมีจิตใจหรือว่ามีศีลธรรมความดี3ส่วนความชั่ว1ส่วน ส่วนยุคที่3คือไตรดายุคนะครับไตรดายุคก็คือยุคที่ผู้คนมีจิตใจที่มีความดีหรือมีศีลธรรม2ส่วนความชั่ว2ส่วนเท่ากันและยุคที่4ซึ่งเป็นยุคที่ทุกคนกำลังคิดว่าเราอยู่ในยุคนี้หรือเปล่านั่นก็คือกลียุค กลียุคหมายถึงยุคที่คนมีจิตใจต่ำทรามที่สุดมีจิตใจที่แย่ที่สุดศีลธรรมเสื่อมที่สุดนั่นก็คือมีความชั่วถึง3ส่วนมีความดีเพียง1ส่วนกลียุคหรือกลิยุคะนะครับกลียุคเนี่ยเป็นภาษาสันสกฤตนะครับมาจากคำว่ากลิกับยุคะนะครับกลิยุคะหรือว่ากลียุคที่แผลงมาเป็นคำไทยเนี่ยนะครับหมายถึงว่ายุคที่เต็มไปด้วยความโหดร้ายยุคแห่งความชั่วร้ายยุคแห่งความโชคร้ายความสงสัยต่อมาก็คือแล้วเราจะทราบอย่างไรว่ากลียุคเริ่มแล้วหรือยังหรือว่ายุคที่เราอยู่เนี่ยคือกลียุค ง่ายๆเลยครับมีผู้รู้นะครับมีครูบาอาจารย์ทางศาสนานะครับได้ให้ข้อสังเกตไว้ว่าสัญญาณของกลียุคที่เริ่มขึ้นก็คือ 1. คนจะเริ่มเห็นความถูกต้องทางศีลธรรมน้อยลงเมื่อไหร่ก็ตามที่คนรู้สึกว่าการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตการห้ามหั่นชีวิตอื่นเป็นเรื่องธรรมดาการพูดปดเป็นเรื่องธรรมดา การเกิดกลียุคนะครับจะไม่ได้เกิดขึ้นปัจจุบันทันด่วนทันทีทันใดกลียุคจะค่อยๆสะสมพลังงานด้านลบในจิตใจของคนเก็บกักไว้ในมวลอากาศเก็บกักไว้ในห้วงจักรวาลเป็นหลายปีหลายสิบปีนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้เกิดกลียุคก็คือพลังงานด้านลบจากใจของคนจากใจของเรา อย่าลืมนะครับเราที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกตัวเองว่ามนุษย์มนุษย์คือสัตว์ประเสริฐเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวที่สามารถจะบรรลุธรรมได้แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวที่สามารถจะทำให้โลกแปรปรวนจากพลังงานด้านลบของเราได้เมื่อกาลียุคเกิดขึ้นนะครับการต่อสู้ การฆ่าฟันการชิงชังการแบ่งความเห็นเป็นสองฝักสองฝ่ายเริ่มทวีความรุนแรงขึ้น จากเห็นต่าง เริ่มเป็นเกลียดชังจากเกลียดชังเริ่มเป็นด่าทอจากด่าทอเริ่มเป็นต่อสู้จากต่อสู้เริ่มเป็นห้ำหั่นฆ่าฟันกันเองนั่นคือสัญญาณที่บอกแล้วว่าเรากำลังจะเข้าสู่กลียุคอย่างเต็มรูปแบบกลียุคจะค่อยๆทวีความรุนแรงขึ้นนะครับจะช้าจะเร็วมนุษย์จะพบกับกลียุคได้มากแค่ไหนได้เร็วแค่ไหนขึ้นอยู่กับพลังงานด้านลบของมนุษย์ที่จะค่อยๆส่งพลังงานนั้นออกมากลียุคเต็มขั้นนะครับจะมีพัฒนาการมาจาก 1. เมื่อคนเริ่มเห็นต่าง 2. เมื่อเห็นต่างเริ่มทะเลาะเบาะแว้งเริ่มด่าทอ 3. เมื่อเริ่มทะเลาะเบาะแว้งเริ่มด่าทอเริ่มต่อสู้และกลียุคเต็มขั้นคือคนในฝักฝ่ายเดียวกันคนในหมู่บ้านเดียวกันคนในอำเภอเดียวกันคนในสังคมเดียวกันคนในประเทศเดียวกันเริ่มห้ำหั่นฆ่าฟันกันต่อสู้กันนั่นคือกลียุคอย่างเต็มรูปแบบ การเกิดกลียุคนะครับจะกินเวลาหลายสิบปีเมื่อกลียุค งวดเข้ามาเต็มที่นะครับจากกลียุคนะครับจะเปลี่ยนแปลงเป็นมิคสัญญียุคมิคสัญญียุคคืออะไรมิคสัญญียุคนะครับเป็นคำบาลีสันสกฤตเช่นกันมาจากคำว่ามิคะกับสัญญะและยุคะมิคะแปลว่าสัตว์ป่าแปลว่ากวางแปลว่าเก้งนะครับสัญญะนะครับแปลว่าความรู้สึกระลึกได้มิคสัญญะหรือว่ามิคสัญเมื่อสมาสนธิกับยุคก็คือเป็นมิคสัญญียุคมิคสัญญียุคหมายถึงยุคที่ผู้คนมีความรู้สึกมีความระลึกได้หรือมีสัญชาตญาณเช่นสัตว์ป่านั่นก็คือเป็นยุคที่คนพร้อมจะจับดาบห้ำหั่นฆ่าฟันกันเองฆ่าฟันฝ่ายตรงกันข้ามโดยปราศจากความยับยั้งชั่งใจความเมตตากรุณาหรือความผิดชอบชั่วดี มิคสัญญียุคมีอยู่2รูปแบบนะครับมิคสัญญียุคแบบแรกคือมิคสัญญียุคไม่เต็มรูปแบบจะมีความคล้ายกับกลียุคนั่นก็คือจะสะสมและกินเวลานานหลายปีนะครับกว่าจะเกิดขึ้นการเกิดมิคสัญญียุคแบบไม่เต็มรูปแบบเนี่ยจะเกิดกันคนละขั้วประเทศคนละฝั่งประเทศนะครับอ้าวอย่างสงครามของไทยกับประเทศเพื่อนบ้านเมื่อปีพุทธศักราช 2550 กว่าๆเนี่ยก็คือเป็นมิคสัญญียุคที่ไม่เต็มรูปแบบนะครับหรือว่าสงครามโลกครั้งที่1หรือครั้งที่2ก็ถือว่าเป็นมิคสัญญียุคไม่เต็มรูปแบบมิคสัญญียุคไม่เต็มรูปแบบนะครับจะกินเวลาหลายเดือนหลายปีหรือเป็น10 ปีแล้วก็จะสงบลงนะครับแต่ถ้าไม่สงบลงนะครับมิคสัญญียุคไม่เต็มรูปแบบก็จะพัฒนาเข้าไปสู่มิคสัญญียุคแบบเต็มรูปแบบมิคสัญญียุคแบบเต็มรูปแบบคือห้วงเวลาที่น่ากลัวที่สุดนั่นก็คือเป็นห้วงเวลาที่คนในประเทศเดียวกันคนในเผ่าพันธุ์เดียวกันสามารถจับอาวุธห้ำหั่นฆ่าฟันกันทันทีโดยไม่มีความยับยั้งชั่งใจแต่มิคสัญญียุคแบบเต็มรูปแบบจะกินเวลาอยู่เพียงไม่กี่วันคือ5วันถึง7วันเมื่อมีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันหมดแล้วจะเหลือคนจำนวนไม่มากนั่นก็คือคนที่ยังพอมีศีลธรรมอยู่จะเหลือคนจำนวนหนึ่งและเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่เพื่อเข้าสู่วงรอบของยุคใหม่ก็คือเกิดเป็นกรีดายุคยุคที่หนึ่งใหม่ อะไรบ้างคือสิ่งที่จะกระตุ้นเตือนให้เกิดกลียุคและมิคสัญญียุคนี่คือคำถามที่หลายคนคงสงสัยใช่ไหมครับแน่นอนนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับเป็นปัจจัยหลักนั่นก็คืออย่างที่กราฟบอกก็คือพลังงานด้านลบในจิตใจมนุษย์ที่ถ่ายออกมาสะสมไว้ในห้วงจักรวาลหรือสะสมไว้ในภพภูมิของเราแล้วอะไรบ้างที่เป็นตัวกระตุ้น ให้มนุษย์มีพลังงานด้านลบอันเนี้ยเป็นสิ่งที่กราฟอยากแชร์นะครับเป็นสิ่งที่กราฟอยากจะพูดให้ทุกคนได้คิดตามแล้วได้ลองตระหนักดูว่าสิ่งที่กราฟพูดเนี่ยมันใช่หรือไม่นะครับในยุคเทคโนโลยีสื่อสารกันแบบ ไร้ขอบเขตขนาดนี้นั่นก็คือเทคโนโลยี มีครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งมีผู้รู้ท่านหนึ่งนะครับได้กรุณาถ่ายทอดความรู้นะครับถ่ายทอดทัศนคติให้กราฟซึ่งกราฟมองว่ามัน make sense มากแล้วก็อยากจะมาแชร์ต่อท่านก็บอกว่าทุกวันนี้นะครับมีสิ่งหนึ่งที่เป็นเครื่องมือมารนำมาเร้าให้เกิดกลียุคและมิคสัญญียุคขึ้นมากเร็วขึ้นในสังคมไทยหรือว่าในสังคมโลกนั่นก็คือเทคโนโลยีสื่อสารและเครื่องมือออนไลน์ เราเคยสังเกตกันไหมครับว่าช่วงเวลาแค่ประมาณ 5-10 ปีหรือว่าอย่างมาก 15 ปีย้อนหลังมาเนี่ยลองสังเกตดูแล้วก็ค่อยๆคิดไปตามกราฟนะครับเราสังเกตไหมครับว่า สภาวะทางจิตใจเราเนี่ยมีความแปรปรวนง่ายขึ้นจิตเราถูกกระทบมากขึ้นเรารู้สึกรักรู้สึกชอบรู้สึกชังรู้สึกเกลียดคนคนหนึ่งได้เร็วมากขึ้นได้ง่ายขึ้นเราถูกกระตุ้นได้มากขึ้นนะครับจากเครื่องมือสื่อสารหรือว่าจากเทคโนโลยีจากโทรศัพท์มือถือจากจอสี่เหลี่ยมอยู่หน้าเรา ถ้าเมื่อไรก็ตามแต่ที่คุณรู้สึกว่าคุณเกลียดคนคนหนึ่งจากการที่คุณได้เสพสื่อออนไลน์จากการที่คุณได้ข่าวสารบนจอสี่เหลี่ยมที่อยู่หน้าคุณเนี่ยได้ทันทีทันใดคุณสามารถจัดเขาได้ทันทีทันใดโดยไม่ได้วิเคราะห์ไตร่ตรองหรือว่าไม่ได้สืบค้นไม่ได้หาต้นเหตุให้มันแน่ชัดนั่นแหละคือคุณกำลังเข้าสู่กระแสข่ายของการตกเป็นเครื่องมือมารที่จะเร่งเร้าให้เกิดกลียุคมากขึ้น คำถามต่อมา เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในกลียุคหรือว่าเรากำลังอยู่เริ่มในช่วงกลียุคเราจะทำยังไงที่จะไม่ให้สังคมมนุษย์ของเราเข้าสู่กลียุคอย่างเต็มรูปแบบหรือเราจะทำยังไงที่ให้กลียุคที่มันกำลังเข้มข้นหรือว่าทวีความรุนแรงขึ้นมาเนี่ยมันผ่อนคลายบรรเทาเบาบางลงหรือถ้าเราเลี่ยงที่จะอยู่ในกลียุคไม่ได้เราจะอยู่รอดอย่างไร เอาประเด็นแรกก่อน ถ้าเกิดว่าเรา จะช่วยให้กลียุคที่มันกำลังจะเข้มข้นทวีความดุเดือดขึ้นเนี่ยเบาบางลงไม่ไปสู่กลียุคอย่างเต็มรูปแบบหรือว่าไม่เข้าสู่มิคสัญญียุคได้ยังไง อันดับแรกครับ จิตของเรา ต้องไม่ส่งพลังงานลบออกไป ต้องไม่ไปประจุต้องไม่ส่งประจุขั้วลบออกไปให้พลังงานแม่เหล็กหรือว่าให้พลังงานกระแสลบที่มันมีอยู่ในห้วงจักรวาลหรือว่ามีอยู่ในภพภูมิของมนุษย์เนี่ยมีมากขึ้น เราจะทำยังไงง่ายๆครับ เราต้องคิดบวก เราต้องคิดบวก เราต้องไม่ส่งพลังงานลบออกไปอย่างแรกนะครับอย่างที่สองก็คือเราต้องส่งพลังงานบวกออกไป เราปฏิเสธไม่ได้ที่เราจะอยู่ในยุคของการสื่อสารกับเครื่องมือเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่ไร้ขอบเขตขนาดนี้เราปฏิเสธไม่ได้ที่เราจะรับรู้ข่าวสารที่เป็นพลังงานด้านลบที่เกิดจากการแชร์การส่งมาจากคนรอบข้างมากมายเราปฏิเสธไม่ได้แต่เราเลือกรับได้และเราเลือกที่จะวางจิตของเราได้เมื่อไรก็ตามแต่ ที่เราวางจิตของเราไม่ส่งจิตออกนอกไม่ส่งจิตไปตามเครื่องมือมารที่มันส่งกระแสลบกระแสรุนแรงต่างๆมาผ่านเทคโนโลยีหรือเครื่องมือออนไลน์เมื่อนั้นแหละครับก็เท่ากับว่าคุณได้เริ่มสกัดกั้นพลังงานด้านลบไม่ให้เกิดขึ้นมากขึ้นในภพภูมิมนุษย์เมื่อสกัดกั้นพลังงานด้านลบได้แล้วเราทำอย่างไร เราจะต้องคิดบวกเสพแต่สิ่งดีๆนะครับคิดแต่สิ่งดีๆมองเห็นแต่สิ่งดีๆเลือกมองแต่สิ่งดีๆแล้วเราก็เริ่มส่งพลังงานด้านบวกนั้นเข้าไปในกระแสมนุษย์ จากการที่เคยแชร์เรื่องกลด่าเรื่องบ่นเรื่องด่าทอจากการที่เคยโพสต์แต่เรื่องลบๆพลังงานเศร้าความผิดหวังอยากด่าใครความท้อแท้เริ่มใหม่ครับเริ่มจากวันนี้ คิดบวกเลือกเสพแต่สิ่งที่เป็นบวก เริ่มแชร์แต่สิ่งที่เป็นบวกเริ่มแชร์เรื่องราวดีๆเริ่มโพสต์เรื่องราวดีๆให้มีพลังงานบวกเกิดขึ้นในกระแสของสังคมมนุษย์แต่ถ้าเรา ไม่สามารถปฏิเสธเลือกพลังงานลบหรือเสพสิ่งที่เป็นลบได้สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดเหมือนอย่างที่หลวงปู่ดูลย์อตุโลได้เคยกล่าวนั่นก็คือเราอย่าส่งจิตออกนอกให้อยู่ในวงรอบของเรา เราเห็นเราเสพข่าวที่เป็นลบเราเห็นไม่ผิดครับที่เราจะรู้สึกจิตใจหวั่นไหวรู้สึกโกรธรู้สึกเศร้ารู้สึกหดหู่เมื่อใดที่รู้สึกแล้วเรา แค่รู้สึกมีสติแล้วปล่อยวาง นั่นก็เท่ากับว่าเราได้เป็นฟันเฟืองหนึ่งเป็นบทบาทหนึ่งที่ทำให้กลียุคได้บรรเทาเบาบางลงไม่เข้าสู่กลียุคแบบเต็มตัวแล้วก็ไม่เข้าสู่มิคสัญญียุคประเด็นสุดท้ายครับที่กราฟเชื่อว่าคนที่ฟังคลิปนี้กำลังสงสัยอยู่นั่นก็คือเราจะอยู่รอดอย่างไรในกลียุคหรือมิคสัญญียุคหรือว่าเราจะผ่านพ้นทั้งสองยุคนี้ได้ยังไง มีความน่าแปลกอย่างหนึ่งครับในคัมภีร์ทุกศาสนานะครับจะพูดถึงกลียุคหรือว่ามิคสัญญียุคเนี่ยในศัพท์บัญญัติที่ต่างกันนะครับบางศาสนาจะบอกว่าคือวันล้างโลกบางศาสนาจะบอกว่าคือวันทำลายโลกแต่ทุกศาสนาบอกหนทางรอดในการเอาตัวรอดในมิคสัญญียุคและกลียุคคือ คนจำพวกเดียวที่จะรอดจากกลียุคและมิคสัญญียุคได้คือคนที่มีศีลและมีสติ เรื่องของศีลเรื่องของสติ ไม่ใช่เรื่องของศาสนาใดศาสนาหนึ่งไม่ใช่เรื่องของศาสนาพุทธอย่างเดียวแต่เป็นเรื่องของทุกศาสนาอย่าลืมนะครับกลียุคหรือมิคสัญญียุคเกิดขึ้นได้เพราะมนุษย์ส่งพลังงานด้านลบสะสมอยู่ในห้วงจักรวาลสะสมอยู่ในภพภูมิของตัวเองเรื่อยๆเพราะฉะนั้นมนุษย์ก็เป็นสิ่งมีชีวิตจำพวกเดียวเช่นกันที่สามารถจะทำให้กลียุคบรรเทาเบาบางลงได้ที่จะสามารถทำให้กลียุคไม่เกิดขึ้นได้หรือที่จะสามารถทำให้กลียุคหรือมิคสัญญียุคหายไปจากโลกมนุษย์นั่นก็คือการส่งพลังงานด้านบวกออกไปการมีศีลการมีธรรม การมีสตินั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครได้ฟังคลิปของกลียุคในเพจใครไม่เชื่อกูเชื่อคลิปนี้นะครับแล้วเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับขอโปรดช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับส่งไปให้คนที่คุณรักส่งไปให้คนที่คุณหวังดีได้ทราบข้อมูลนี้นะครับถือว่าเป็นการทำทานถือว่าเป็นการเตือนสติและถือว่าเป็นการส่งพลังงานด้านบวกออกไปทางหนึ่งอย่าลืมนะครับพบกับใครไม่เชื่อกูเชื่อได้กับคอนเทนต์ดีๆเป็นความเชื่อที่เป็นสัมมาทิฏฐิแบบนี้ได้นะครับในเพจแล้วก็ YouTube ใครไม่เชื่อกูเชื่อทุกวันที่10 20 30นะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้แล้วเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับโปรดกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับคนที่คุณรักด้วยนะครับสำหรับวันนี้กราฟลาไปก่อนครับสวัสดีครับ